สวัสดีครับ อยู่กับวันที่เมื่อคืนฝนตกนะครับ วันนี้จะทำการขึ้น กากมันสำหรับเพาะเห็ดฟางโรงเรือนของเรา กับกากมันที่ได้หมักกองไว้ครับ ไม่มีเวลากลับกองก็เลยไม่มีคลิปการกลับกองนะครับ ก็เลยมาเปิดดูวันนี้นะครับ เลยระยะเวลา ห้า วันไป ก็กากมันสวยที่พร้อมที่จะขึ้นได้นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้กองสูงนะครับ การกระบวนการหมักแล้วก็สภาพอากาศที่มันร้อนจัดในหลายวันช่วยกระบวนการย่อยสลายได้ดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูวัสดุเพาะที่พร้อมที่จะขึ้นเพาะนะครับ ที่เป็นเปลือกล้างผสมกับเปลือกสดนะ เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่คือลักษณะเปลือกมันที่เราทำการบ่มกองหมักไว้ ที่พร้อมที่จะขึ้นเพาะเห็ดฟางแบบโรงเรือนนะครับ เราก็จะโกยดูครับอพอโกยดูนะครับ เปลือกมันมีความย่อยสลายนะครับ มีความย่อยสลาย แล้วก็มีสีออกคล้ำ กลิ่นไม่ฉุนนะครับ ตอนนี้กลิ่นไม่ฉุน นี่ครับ มีความร้อนที่กำลังพอเหมาะพอดีนะครับ จับเข้าไปความร้อนพอดีครับ เนื้อเนื้อเปลือกมันเนี่ยซุยนะ แล้วก็แป้ง เปลือกสดเนี่ยนะครับ ก็ผสมกับเข้ากับเปลือกล้างได้ดีนะ ก็พร้อมที่จะเข้าโรงเพาะเห็ดแล้วนะ นี่ก็จะเป็น <coughs> โรงเพาะของผมนะครับ ก็ทำงานหลายอย่างก็ค่อยๆเคลียร์ อันนี้ก็ไม่ได้ล้างนะครับ เพราะว่าตากมาไว้นานมาก ผ่านมาหลายเดือนนะครับ ก็เพิ่งจะได้ทำการเพาะนะอีกหนึ่งรอบนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการขึ้นฝั่งซ้ายมือก่อนนะครับ หันไปซ้ายมือนะ ซ้ายมือก่อนนะครับ แล้วค่อยมาขึ้นฝั่งขวามือ เดี๋ยวเอาไปทีละด้านนะครับ ใส่เปลือกมันหนาบางขนาดไหน เดี๋ยวเรามาดูกัน ก่อนอื่นเดี๋ยวเราก็มาโกยเปลือกมันก่อนนะ ผมจะใช้เข่งในการตวงนะครับ ไม่แน่ใจว่าเปลือกมันจะพอหรือเปล่า ไม่พอเดี๋ยวเราก็ใส่แค่สี่แผงนะ นี่ครับ นี่ก็จะเป็น เปลือกมันหนึ่งเข่งครับที่เราจะใช้บนถาดเพาะนะครับ อ่ะนะหนึ่งล็อกเราจะใช้เปลือกมันกี่เข่งเรามาดูกัน เดี๋ยวอันดับแรกเราต้อง มาลองคำนวณดูนะครับว่าเราจะเทไปกี่เข่ง อันนี้ก็เข่งที่หนึ่ง หนึ่งล็อกหนึ่งล็อก อย่าลืมนะครับว่าเปลือกที่เราใช้คือ เปลือกล้างนะ เปลือกล้างให้ความร้อน ที่ ค่อนข้าง แรงแล้วก็ อยู่ได้เป็นระยะเวลาค่อนข้างนาน เพราะฉะนั้น ข้อควรระวังของการใช้เปลือกล้างก็คือ ต้องระมัดระวังเรื่องปริมาณกากมันนะครับ ยิ่งฤดูร้อนมากยิ่งต้องระวังมาก นะ เดี๋ยวผมโกยเข่งที่สองก่อนนะ ผมก็ว่าผมเอาเปลือกมันมาค่อนข้างน้อยเลย นี่เข่งที่สอง พอสองเข่งแล้วเดี๋ยวผมจะเกลี่ยก่อนนะครับ เราจะได้รู้ว่า กากมันสองเข่งมันจะ สามารถ กินพื้นที่กว้างได้แค่ไหน อันดับแรกเดี๋ยวผมเข้าข้างในก่อน พวกผ้าอะไรนี่เดี๋ยวผมจะซ่อมนะครับ ผมก็จะทำการเกลี่ยเลย ก็จะไม่ทำเต็มหน้าถาดมากนะ ล็อกหนึ่งน่าจะใช้อยู่ประมาณสามเข่งนะครับ ดูจากพื้นที่ละดูจากปริมาณกากมันนะครับ เปลือกล้างก็ช่วยทุ่นแรงเราได้ดีนะเพราะว่า มันไม่หนักมากครับเป็นเปลือกที่ ค่อนข้างเบาดี เพราะฉะนั้น ข้อเสียของเขาก็คือ ไม่ค่อยจะอุ้มน้ำถ้าได้แฉะก็คือแฉะ นะแต่เราใช้ กากสดเข้ามาช่วยในเรื่องของ ความชุ่มชื้นแล้วก็อาหารเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นตัวที่ช่วยปรับสมดุลแล้วก็ทดแทนกันได้ นะ นี่ก็เป็นเปลือกมันที่ สองเข่งนะครับ ต่อหนึ่งแผง มันจะใช้อยู่สองเข่งหน่อยๆแหละ อ่ะ เดี๋ยวเราโกยมาใส่อีก เดี๋ยวเราโกยมาใส่ชั้นเพาะอีกเนาะ สำคัญมากคือเรื่องการหมักนะครับ ต้องหมักให้ได้ที่ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาไม่เกิดอาหารแถมจะ มาสร้างปัญหาในโรงเพาะของเราอีกเรื่องราเรื่องอะไร แต่ถ้าอากาศเขาไม่สรวนเขาแล้วเขาไม่สวิงนะครับ ปัญหาเรื่องราก็จะไม่ค่อยกวนเท่าไหร่ ปัญหาเรื่องรามันไม่ได้มาจาก แค่อบไม่ได้นึ่งไม่ได้นะ มันเกิดจากสภาวะของอากาศด้วย ที่มัน สวิงขึ้นสวิงลงแล้วมันเหมาะที่ เชื้อราคู่แข่งเขาจะเจริญเติบโตได้นะครับ เนี่ยเราเสริมไปอีกหน่อยนะครับ มันก็จะเต็มหน้าแผงมากขึ้น สังเกตนะผมจะไม่ใส่ไปชิดหัว ชิดหัวแปลงมากนะครับ ตรงนู้นนะ เพราะว่าแดดมันส่องถึง เราก็ใช้ประมาณนี้แหละนะครับ สองเข่งน้อยๆในการ ขึ้น ถ้าทำเต็มหน้าแผงนี่ก็ เปลือกมันก็คงอีกประมาณเกือบ เท่าหนึ่งประมาณ สี่ร้อยโล ตรงนี้ก็อยู่ประมาณแปดร้อยโลนะครับ ที่เอามาทำ ใส่หนามากก็ไม่ได้นะ <laughs> เปลือกล้างนะครับ เราเน้นเห็ด ได้ไว นี่แหละนะครับ ในส่วนของเรื่องความหนา นี่ผมก็ว่าหนาอยู่นะ แต่ก่อนผมทำทำหนามากนะครับ ในการใส่เปลือกมันเนี่ย เดี๋ยวนี้ก็ปรับลงให้ บางของเราคือหนาของคนอื่นอะนะครับ แต่ก่อนใส่เยอะจนชั้นถล่มอะไรถล่ม แต่ปริมาณเห็ดมันไม่ได้ เพราะว่ามันไม่แมทกับสภาพอากาศ เพราะฉะนั้นการจะใส่มากใส่น้อยเราต้อง ต้องแมทกับสภาพอากาศด้วยนะครับ แล้วก็ ตัวเปลือกมันที่เราเลือกใช้ด้วยว่า อ่า เป็นประเภทไหนนะ นะครับ นี่ ประมาณนี้ก็ เป็นปริมาณที่ กำลังโอเคแล้วแหละนะครับ แล้วก็หน้าชั้นเนี่ยผมจะไม่ ไม่ตบนะ ไม่ตบอัดหน้าชั้นนะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ สำหรับ แปลงเพาะเห็ดฟางของเรา ก็ใช้ไป สองเข่งครึ่งนะครับนี่ ใช้ไปสองเข่งครึ่ง ถ้าใส่เต็มแผงนะครับไม่ไม่ไม่เหลือขอบเลยก็ ใช้อยู่ประมาณสามเข่งนะครับใช้อยู่ประมาณสามเข่ง สองเข่งครึ่งก็เลยไปอีกหน่อยนึงนะครับ ก็ ดูแลเรื่อง ความบางความหนาสักหน่อย ถ้ามันหนามากมันมันร้อนนะครับ ไม่ออกออกยาก เพราะว่าฤดูร้อนจัด แต่ อ่าตอนนี้มันเป็น อะไรนะ ปลายฤดูแล้งนะครับ ฤดูร้อน เข้าสู่ฤดูฝน ก็จะ ให้ผลผลิตค่อนข้างดีนะครับก็จับจังหวะ ในการเพาะปลูกด้วย อันนี้เกลี่ยเกลี่ยเป็นต้นแบบเฉยๆนะ <laughs> เพราะว่าเปลือกมันก็ ค่อนข้าง จำกัดนะเพราะฉะนั้น เราก็ต้องเฉลี่ยใส่ให้ครบนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาขึ้นกากมันกันต่อครับ ครับตอนนี้เราก็ทำการขึ้นเปลือกมันเสร็จเรียบร้อยนะครับ สรุปว่า ได้หนึ่งโรงเรือนพอดี เป็นไปตามที่คาดนะครับคือ ความกว้างชั้นเพาะที่ไม่เต็มแปลงนะครับ ก็ใช้หน้ากว้างประมาณนี้เนาะความบางก็ ประมาณ ประมาณสองนิ้วนะครับความหนาเปลือกมัน อ่าไม่ได้ทำการตบชั้นใดๆนะครับคือปล่อยแบบนี้เลย แล้วก็ปัดทำความสะอาดนะครับ พรุ่งนี้เราก็ จะทำการ ปิดโรงเรือนนะครับเพื่อทำการ บ่มแก๊สให้แก๊สมันออกนะ เพื่อไล่แก๊สอยู่ในเปลือกมันนะครับสักประมาณสองวันก่อนที่ทำการนึ่งไอน้ำและโรยเชื้อต่อไปครับ เปลือกมันที่ขึ้นนะก็จะมี กลิ่นฉุนสักหน่อยนะครับ หลังจากตรงนี้นะครับที่ผมดูเปลือกมันแล้วแล้วก็ทำการขึ้นเปลือกมันเสร็จแล้ว กับกลิ่นที่ได้สัมผัสมีความเปรี้ยวนะครับ ก็จะทำการ ปิดโรงเรือนนะครับทำการ ไล่แอมโมเนียไล่แก๊สเสียก่อนสักประมาณสองวัน ในระยะที่ ไล่อากาศเสียนะครับเปลือกมันของผมมัน ยังเปียกอยู่นะครับก็จะ ไม่ทำการรดน้ำมากสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็น เปลือกสดค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นความชุ่มชื้นค่อนข้างเยอะเราก็จะรดน้ำแค่ ผ่านๆสักหน่อยนึงนะครับถ้ารดมากจะเกิดอะไรขึ้นนะครับกรณีที่เปลือกสดเยอะรดมากนะครับมันจะไหลออกตาม ตะข่ายนะครับมันจะไหลไปกับน้ำเพราะฉะนั้นรดแค่หน้าชุ่มก็พอนะครับแล้วก็ทำการปิดโรงเรือนเพื่อทำการ เลี้ยงลานะครับถ้าภาษาทางเห็ดเขาเรียกว่าเลี้ยงลา สักสองวันนะครับแต่เหตุปัจจัยจริงๆก็คือทำการไล่แก๊สนะครับไล่แก๊สที่อยู่ในชั้นเพาะที่อยู่ในวัสดุเพาะออกก่อนทำการนึ่งนะ ก็ จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ ในการขึ้น เปลือกมันในการเพาะเห็ดนะ รอบนี้สังเกตนะครับว่าไม่ทำการ ขึ้นเต็มแผงนะ ก็จะขึ้นแค่เศษสามส่วนสี่ของแผงนะครับ นี่ ดูด้านบนนะครับเศษสามส่วนสี่ของแผง ทั้งสองฝั่งเลยนะ ขนาดใส่เปลือกมันแค่นี้นะครับตอนนี้เวลา เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบเก้านาที ยังมีความร้อนสะสมค่อนข้างสูงอยู่ ในขณะที่เมื่อวานฝนตกและอุณหภูมิข้างนอกอยู่ที่ สามสิบสาม องศานะครับเพราะฉะนั้นในโรงเรือนที่มีเปลือกล้างแล้วก็วัสดุเพาะที่อยู่ปริมาณนี้ ย่อมมีความร้อนสูงกว่า สามสิบสาม องศานะ ก็ ทำให้เราต้องลดปริมาณวัสดุเพาะลงเพราะว่าเป็นฤดูร้อนนะครับจะทำให้การใส่วัสดุเพาะเยอะจะทำให้ความร้อนสะสมเยอะนะครับการลดวัสดุเพาะให้แมทกับสภาพอากาศจะทำให้เห็ดออกใกล้เคียงสภาพอากาศปกตินั่นเองนะ อ่าไม่ว่าชั้นล่างชั้นกลางชั้นบนนะครับผมใส่เปลือกมันหนาเท่าๆกันนะครับ แต่ ความหนาความบางในรอบนี้ใดๆในวัสดุเพาะมีเปลือกสดอยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เปลือกล้าง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเป็นหน้าหนาวนะเปลือกล้าง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เปลือกสด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะสลับกันหรืออัตราส่วนที่เหมาะสมกับปริมาณที่เราวิเคราะห์บางทีก็อาจจะใช้เป็น ห้าสิบต่อห้าสิบ นะครับเปอร์เซ็นต์ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องคำนวณใส่ กับสภาพอากาศและความหนาของวัสดุเพาะ ถ้าบางมากอาหารไม่พอหนาเกินร้อนเห็ดออกไม่ดี หรือไม่ออกหรือบ้าใยนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนั้นทุกปัจจัยนะครับ เอามารวมกันแล้วก็หาบทสรุป หาผลสรุปในการขึ้นวัสดุเพาะให้เหมาะกับสภาพอากาศของเรา จะตบชั้นหรือไม่ตบชั้นนะครับ บางคนถามว่าตบชั้นอัดหน้าชั้นหรือเปล่า ตบชั้นหรือไม่ตบชั้นดูที่สภาพอากาศ สังเกตนะครับว่ารอบนี้ ผมไม่ตบหน้าชั้นนะ แค่ขึ้นแล้วก็เกลี่ยๆแค่นี้พอ เหตุก็คือ ไม่ได้ต้องการเก็บเห็ดนานนะครับ ผมต้องการเก็บเห็ดไวแล้วคุณภาพดอกที่ดีๆนะ ให้มันออกมาได้ไวที่สุด เก็บได้ไวที่สุดนะครับ เพราะว่าอากาศมันร้อนมาก มันก็ไม่ดีต่อการเจริญเติบโตของเห็ดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะครับ จะเก็บเร็ว เก็บช้า เก็บไว เก็บนาน มันอยู่ที่ว่าหลายๆปัจจัยนะครับ แต่ใดๆคือทำอย่างไรก็ได้นะ จะช้าจะเร็ว ทำให้เห็ดในโรงของเราออกให้ได้ผลผลิตดีที่สุดเท่าที่เขาจะสามารถออกมาได้นะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเทคนิคเรื่องการขึ้นกากมัน แล้วก็การ อ่า เตรียมวัสดุก่อนทำการเพาะเห็ดนะครับ แล้วก็นึ่งเพาะเห็ดนะครับ หนึ่ง นึ่งไอ ไอน้ำก่อนเพาะดอกหรือหว่านเชื้อนั่นเองนะครับ ก็จะมีการดูแลประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็รู้สึกแล้วว่าว่าแก๊สมันโชยนะครับ ก็จะทำการบ่มสักประมาณ สอง วันนะครับ ถ้าขึ้นแล้วแก๊สไม่โชยกลิ่นไม่แรงมากนะครับ ก็ขึ้นปิดโรงเรือนนึ่งได้เลย แล้วก็วันต่อไปปล่อยให้ชั้นเพาะเย็นโรยเชื้อในอุณหภูมิปกติได้เลยนะ อ่ะ คลิปนี้ก็คงฝากไว้ประมาณนี้ครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ ตอนนึ่งไอ้น้ำแล้วก็หว่านเชื้อต่อไปครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ชมจนจบ อี พี นะครับ ว่าเห็ดจะออกมารูปแบบไหน ทฤษฎีที่บอกมันจะใช้ได้หรือเปล่า มาดูไปพร้อมๆกันนะครับ เพราะว่าไม่มีความแน่นอนนะครับ สิ่งที่ทำมาแน่นอน แต่ผลออกมาไม่แน่นอน ก็มาดูไปพร้อมๆกันครับ ว่าสิ่งที่เราคิดกับผลผลิตที่มันออกมามันจะใช่อย่างที่เราคาดหวังหรือเปล่านะครับ อ่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ